ฝนสิตกฟ้าฮ้องมาแล้ว อู้ อ่ะ เป็นโงนเลย พ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายคือเก่าพี่น้อง เก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดเผิ้งขม โอ้ เมื่อยแหละ ตานี่เก็บได้มาหลายเติบแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มาลุ้นมาตามเบิ่งนำกันเด้อ ตานี่สิเต็มบ่ เก็บนำคูนี่ล่ะ ย่างลงมาเบิ่งทางใต้ ป๊าด เห็ดมาออกอยู่ทางใต้พี้บาดนี่ อู้ อู้ ว่าแต่เห็ดบ่ออก ว่ามันแห้งว่าซั่น นี่นะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เด้อ เห็ดอันป่านี่ เห็ดภูนี่แหม พุ้นน่ะ ดอกใหญ่อีหลี โอ้ ถ้าบ่ได้เอาเมือมื้อนี้ เฒ่าเน่าซ้ำ ดอกนึง มานี่ก็มาพ้ออีกหมู่หนึ่ง หมู่บักใหญ่ เมื่อยมา เมื่อยมานี่ เป็นลายต่างเด้อ อันผู้ถ่ายคลิปนี่ก็ได้ อุ๊ย จับเห็ดกระหลุดมือแล้ว โอ้ย เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่บ่ทันได้เฒ่าเด้อนี่ ซ้ำนี่ โอ้ อ่ะ เป็นโงนเลย เห็ดออกหัวแรกปี เทื่อแรก เทื่อแรกของปีสิดอกใหญ่ดอกอ้วน ออกบ่อยๆ ก็สิจ่อยลงบัดนี้ ย่างมานี่มาพ้อสามดอก สามดอกสวยๆ ปาด ย่างมาหาเรื่อยๆ กะมาเห็นดอกเดียว ดอกเดียวแต่ว่างาม ดอกใหญ่พร้อม อ้าว ก็สิมีดอกน้อย น้อยดอกแท้เนาะ มาหาเลาะเบิ่งทางนี้ ลองเบิ่ง ก็ได้ตื่มกัน ย่างมาตั้งไกลได้สองดอก ได้เห็ดบ่ทันได้เต็มตาอยู่ จะได้ไปเบิ่งคู่นั้นมาตื่มกัน เพราะมันได้เต็มตา อันนี้เห็นดอกหนึ่ง สองดอก ปาด เห็ด เห็ดอัน เห็ดพุ้นน่ะ ในป่าพุ้นน่ะพี่น้อง ปาด ยาวเป็นสายไปพุ้นน่ะ โอ้ บ่สามารถสิถ่ายให้เบิ่งได้เด้อพุ้นน่ะ สิเก็บเอาซื่อๆ เทิงฝนสิตก ฟ้าฮ้องหึมๆ มาแล้ว ได้ฟ้าวเก็บบาดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอสรุปคลิปเท่านี้เด้อ ฝนสิตกฟ้าฮ้องมาแล้ว ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ให้เต็มตาพอดี พุ้นนะ ทั้งลมทั้งฝนมาแล้วพี่น้อง ฝากคือเก่าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พุ้นนะ ฟ้าฮ้อง พ้อกันใหม่คลิปใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เข้าบ้านก่อนบัดพี่น้อง ฝนตก